โอ้มาครับมาพี่น้อง อ่อมปูอูปู ปูนา ปูนาไม่ใช่ปูทะเล นี่ฮะ วันนี้ อาหารเช้า สายๆละ วันพุธที่ 17 มกราคม 2567 ครับ นี่มันก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาตัก แบ่งแล้วก็ทานในส่วนถ้วยของตัวเองนะ ปูสองตัว ปูสักตัวหนึ่ง นะ แล้วก็ถ้าไม่พอค่อยตักมาใส่ จานพื้นที่ของตัวเองตรงนี้ นี่คือท่านอื่นทานนะครับ พี่น้อง นี่ข้าวเหนียวความมาเนี่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ จัด ข้าวเหนียวนะฮะ เวลาปั้นข้าวเหนียวก็ปั้นอย่างเงี้ย นะฮะปั้นอย่างเงี้ยนะปั้นกำเข้านะฮะกำเข้าเหมือนกับกำหมัดเข้า ต้องมีแจ่ว เนาะ เดี๋ยวทำแจ่วง่ายๆก่อนดีกว่า เดี๋ยว มานะครับ เดี๋ยวทำแจ่วให้เห็นเลยนี่ ทำง่ายๆ ก็มี พริกป่นพริกผงนะพริกขั่วพริกป่นแล้วก็มีข้าวคั่ว แล้วก็ มีน้ำปลา น้ำปลานี่จะใช้ น้ำปลาแท้หรือน้ำปลาผสมก็ได้นะแต่ตัวนี้มีน้ำปลาแท้ตา หอย เป๋าฮื้อก็ใส่เข้าไป ใส่ไม่ต้องเยอะ แล้วแต่ ใส่มากใส่น้อย โอ้น้ำปลาจะหมดแล้วโอเค <laughs> โอเคไม่เป็นไร เราทำแบบง่ายๆ ทำกินเอง แล้วก็มีมะนาวบีบ มันจะมีทั้งเผ็ด พริก นะเค็มน้ำปลาแล้วก็เปรี้ยวของมะนาวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ มีข้าวคั่วด้วยจะส่งกลิ่นหอมนิดนึงนะ เอาไว้จ้ำนี่นะฮะ จริงๆก็จะใส่ ต้นหอมซอยก็ได้แต่พอดีผมหาไม่เจอแล้วก็คนนะ คนตรงนี้ ง่ายๆมันจะมี โอเคแล้วจริงต้องมีต้นหอมซอย ถ้าเป็นทาง อาหารไทยกลางก็จะเป็น พริกสดใช่ไหมเป็นพริกสดหั่น มีมะนาวมีกระเทียมอะไรประมาณนี้แล้วก็โอเค ได้แล้ว โอเคนี่เราก็โซโล่บรรเลงกันต่อเลยฮะบรรเลงกันต่อเลยโอเค นะก็นี่นะฮะ จ้ำอย่างนี้ก็ได้นี้ทานคนเดียวก็ไม่เป็นไร ปั้นมาอีก โอเค เพื่อสะดวกในการถ่ายนะให้เห็นว่ามีติบข้าวเหนียวอยู่ โอ้ผม จริงๆมันก็มีเนื้อปูอยู่นะมีเนื้อปูอยู่เนี่ย เนื้อปูละลาย <laughs> เนื้อปูละลาย จ้ำพริกอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผมตักแบ่งออกมาแล้วกินในพื้นที่ จานส่วนตัวแล้ว ไม่เป็นไรเราโซโล่ได้เต็มที่ <coughs> จะได้อยู่ แบบง่ายๆแล้วก็แกะปู จำไหมจำ เอามาดูดกินได้ <laughs> โอ้โห สุดยอดนะฮะ แบบนี้ฮะ ยอดเลย จ้ำแจ่วนะฮะนี่แจ่วนี้กินคนเดียวนะกินไม่หมดก็ เอาไปล้าง อร่อยอร่อยปูเนี่ยมันกิน ได้หมดเลย ทั้งกระดองเลยน่าจะกินได้ อร่อยครับ ดูดกินเนื้อมันแล้วก็กระดอง แข็งมากกินไม่ได้ก็ เอาออกมาทิ้ง มันบ้านฮะ มีผักกาด มีต้นหอม รัวไปแล้วผม โอ้พริก นี่เผ็ดมาก พริกนี่ตำเองคั่วเองเป็นพริก ตรงนี้ไม่น่าจะพริกแดงจินดาป่ะ พริกแห้ง ที่เอาไปตำแล้วก็คั่วละเอียด มื้อนี้มื้อเช้าควบมื้อกลางวันไปเลย อีกตัวนึง ยัง อูปูอ่อมปู เช้าควบกลางวันไปเลย <laughs> อิ่มแน่นอน ถ้าเป็น ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็เท่ากับว่าตอนนี้เท่ากับกินข้าวเหนียวเนี่ยไป3ถุงแล้ว นี่เข้าถุงที่3แล้วถ้าเทียบปริมาณนะ เพราะว่า ปูนาเนี่ยอร่อยมาก โอ้โห สุดยอดนะ อร่อยฮะ ซูม แจ่วเนี่ย อูปูครับพี่น้อง น้ำแก้ว จำแก้ว ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆฮะ โอ้ไม่ได้ติดไม้ลอย <laughs> ไม่เป็นไร ลืมติดไม้ลอยถ้าติดไม้ลอยก็ ติดปกเสื้อก็จะ ได้ยินเสียงชัดเจนเลย ติดคอเสื้อ พริกแล้วก็นี่นะ บักแบ่งออกมากินคนเดียวมันจะได้โซโล่ได้เต็มที่ <laughs> แต่กินร่วมกับผู้อื่นก็ต้อง มีช้อนกลางมีอะไรแบบนี้ ที่เราใช้ช้อนกลางตักออกมาแล้ว นี่ครับมันจะเป็นพวกนี้มันจะมีเนื้อปูละลายกับน้ำอ่อมแล้ว จะหมดนะฮะ น้ำจิ้มแจ่วผม ฮะ นี่ฮะ เอาข้าวเหนียวจ้ำได้ มันเหนื่อยอ่ะ โอ้โห กินไปเยอะมาก ข้าวเหนียวเนี่ยหมดไปครึ่งกระติบแล้ว หมดไปครึ่งกระติบแล้ว เกือบครึ่งกระติบแล้ว เขาเรียกว่ากระติบนะฮะกระติบ ภาษาเรียก ภาษาอีสานภาษาลาวเอิ้นว่ากระติบเขากระติบเขากระติบคือกระติบ กระติบเขา เขาไม่ได้เอิ้นกระติบเอิ้นว่ากระติบเขากระติบ ตออิบอติบ นะกระติบเขา ภาษาอีสานออกเสียงว่ากระติบเขา ภาษาไทยออกเสียงว่ากระติบข้าว กระติบข้าว เหมือนกับคำว่ากระติกน้ำแหละกระติกน้ำกระติบเข่ากระติกน้ำก็หมายถึงว่ากระติกใส่น้ำ กระติกน้ำกระติกใส่น้ำกระติบเข่า กระติบใส่ข้าว กระติกน้ำแข็ง หมายถึงว่ากระติกน้ำแข็ง กระติบข้าวเหนียว หมายถึงว่ากระติบข้าวเหนียวอย่างเงี้ย โอ้ยอิ่มแล้วฮะ พริกจัดไปแล้วเดี๋ยวเอาถ้วยกับถ้วยเล็กเนี่ยถ้วยน้ำพริกกับจานเนี่ยไปล้าง โอเค นะฮะ ง่ายๆ แล้วก็เอา ช้อนกลางเนี่ยมาตักกินแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยไปล้าง อิ่มแล้ว หมดนะฮะเกลี้ยงแล้วพริกก็เกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้ว ดีนะที่ไม่ได้ใส่น้ำปลาเยอะมันเค็ม เลย จบ ปิดกระติบเข้าปิดกระติบเข้า ปิดกระติบเข้า ปิดกระติบข้าว ตออีบอติกนะ กระติบ กอรอเรือสระอะกระ ตออีบอติบติบ กระติบข้าวเหนียว กระติกน้ำแข็ง กระติบข้าวเหนียว กระติกน้ำแข็ง เอ้ยบ่แม่น <laughs> อิ่มมาก กระติบข้าวเหนียวกระติกน้ำแข็ง กระติบข้าวเหนียวกระติกน้ำแข็ง กินให้เกลี้ยง เสียดาย อร่อย นี่มันแข็ง โหนี่ถ้าเป็นส้มตำนี่แบบไปตำใส่ได้สบาย โอเค หมดแล้วฮะ เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับขออภัย ข้าวเต็มปากอยู่